ไกลๆนี่ข้างนอกเนี่ยเป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีนะครับ แล้วมันมีรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าอันนี้ข้ามถนนไปฝั่งอันนู้นก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ได้ อันนี้จากถนนที่มาจากทางด่วนนะครับวิ่งมาสายในนี่นะครับ ถนนเส้นนี้มันวิ่งได้สองทางไปและมานะ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเส้นนี้สังเกตจากตึกนะฮะ ที่มีตึกฟอร์มูล่านี้นะครับ เข้าจากถนนใหญ่เข้าไปนิดเดียวเองนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปหาที่ดินนะครับ สังเกตนะครับจากถนนนี้มันจะวิ่งไปได้ทางนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาทางนี้เป็นขวางระยะทางสองทาง นี่มุมอีกข้างหนึ่งนะครับ ทางที่จะเข้ามาข้างใน จากถนนเส้นนี้วิ่งเข้าไปจะไปหากรุงเทพกรีฑาข้างในนะครับ จากถนนเข้ามานะครับนี่อันนี้ไซด์วิว มีร้านส้มตำกำลังจะมาเปิด และนี่มีที่ถมแล้ว แปลงใหญ่ ให้เช่า อันนี้คือปากซอยนะครับ น่าจะเป็นที่เก็บ พวกซ่อมรถ อู่รถอะไรพวกนี้ฮะ ออกไปจากตรงนี้ก็คือถนนใหญ่นิดเดียว สั้นๆใกล้ๆมองเห็นถนนใหญ่แล้วนะครับ อันนี้คือชื่อซอย กรุงเทพกรีฑา20แยก10อันนี้ก็คือฟอร์มูล่า ถนนเส้นนี้น่าจะอยู่ที่6 เมตรนะครับ รถสวนได้ซ้ายขวา นี่ผมกำลังจะเดินออกไปปากทางนะครับ เข้าจากซอย20แยก10นะครับกรุงเทพกรีฑา20แยก10เข้ามาไม่ลึกนะครับจากปากทางเนี่ยเดินเข้ามา2ล็อก สรุปแล้วไม่ได้ติดตัวที่ทำแอร์นะครับฟอร์มูล่าอยู่คนละฝั่ง ฟอร์มูล่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ผมล่ามาแล้วก็มีที่เปล่าและที่เปล่าก็เป็นที่โล่งอีกอันหนึ่ง ที่ดินเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับกำแพงด้านขวามือนี่นะครับ ยาวเข้าไปลึกเข้าไปข้างใน ประมาณ40กว่าเมตรนะครับ หน้าถนนนี่ติดถนนเส้นนี้ประมาณ35เมตร โดยประมาณนะครับ และฝั่งทางซ้ายมือนี่มันก็มีรั้วทางด้านของอีกที่หนึ่งเขากั้นไว้ ฝั่งขวานี่ก็กั้นไว้ฝั่ง หนึ่ง สร้างเฉพาะกำแพงหน้ากับกำแพงหลังนั่นนะครับ ที่396เหมา24ล้านครับ ฝั่งขวานะครับติดกับโรงงานนี้ครับ Summer Center Square เพื่อนบ้านทางนี้บอกว่าเป็นบริษัทพักสินค้านะครับไม่ใช่โรงงานนะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนะครับติดบ้านคน มีรั้ว ปากทางนี่เมื่อกี้นี่สังเกตรู้สึกจะเป็น วางของขายอ่ะไม่ทราบว่าจะเป็นพวก ของมือสองหรือยังไงเนี่ย แล้วก็ไล่ไปนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมด ตรงข้ามเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะครับ